เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่เนาะค่ะเนาะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่โรสหน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจช่องน้อยๆ ค่ะทุกคน แซ่บ สวัสดีค่ะ มาเด้อค่ะ กินตำซั่วค่ะ ตำมั่วตำซั่วค่ะทุกคน ตำซั่วขนมจีนเนาะ ตำซั่วขนมจีนรวม มากินแซ่บๆ นำกันเด้อค่ะ เห็นแนวกินมาเนาะ มา มา พากันได้หยังกินเนาะ แคบหมูบ่เบิดแต่มื้อนั้นล่ะค่ะ โอ้ย ซั่วสิตั้งกล้องแล้ว เส้นข้าวปุ้นก็อืด มันก็บ่อืดแฮงดอก แต่ว่า <laughs> มันก็สู้ลวกฮ้อนๆ กินบ่ได้เนาะ หอยเชอร์ มีกุ้งสดนำ กุ้งสดบ่กี่โตดอก เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่เนาะค่ะเนาะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่โรสหน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจช่องน้อยๆ ค่ะทุกคน แซ่บ โอ้ย ฮ้อนฮ้อน มันเป็นฮ้อนลูกชิ้นเด้ อากาศมันฮ้อน <laughs> ลูกชิ้นมันบ่ฮ้อนแล้วล่ะ มันเย็นแล้ว อากาศฮ้อน พากันได้หยังกินเนาะค่ะทุกคน มาเด้อ กินซุมกันแซ่บเด้ แคบหมูติดมัน แซ่บมาก ถุงใหญ่ มันตอนใหญ่ไหม ผักเหลือแต่มื้อนั้นนะคะ ลวกกินคือสิแซ่บเนาะ มันมีดอกนั่นนะ กวางตุ้งอีหยังดอก ลืม ซ่างมันเถอะ เพื่อนสาวมาเห็นเหมือนสิว่า หลงๆ ลืมๆ กินแต่ของไม่มีประโยชน์ กินแต่ส้มตำไม่มีประโยชน์บำรุงสมอง นางสิว่าเด้ กินแล้วก็หลงๆ ลืมๆ มันลืมเนาะ เป็นคนบ่ค่อยจำปานใดหรอกค่ะ อีหลีเด้อ กุ้งสด ลูกชิ้น ลูกชิ้นลวกมาถุงหนึ่งค่ะ น้องเฟอร์ น้องเฟอร์มาเอาไปกิน เหลือส่ำนี่แหละ อร่อยว่าซั่น เราลวกมา เราซื้อมาถุงหนึ่งนะ ลูกชิ้นหมู แซ่บหลาย เผ็ดสุดสาสุดจัด ขึ้นคลิปกับเผ็ดเลย รสชาติไปแล้วเด้อ เมื่อกี้กินแบบ กินลาบ กินลาบแล้วก็มาต่อตำบักหุ่ง เผ็ดลูกโดด เผ็ด อากาศร้อนๆ ตำบักหุ่งเผ็ดๆ สุดยอดเลยค่ะ พอแล้วค่ะ